ฮอดใส่แล้วน้อง
แจ็ค
เฮ้ยเฮ้ย บักเบียด มึงตีกลองอ่ะมันดีนะ
ตีขี้ใดนี่ ตีกลองขี้ใดนี่
ตีกลองให้มันดีนะฮะ เบื่อโซฟา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเบียด มึงจะเฝ้า มึงก็หู้อยู่แล้วว่าหน้าที่นี่กูเนี่ยมันอันดับหนึ่งเนี่ย กู มา เบียด มึงหู้อยู่แล้วว่ากูเนี่ยมันอันดับหนึ่งเนี่ย มึงบังไลกู มึงบังไล มึงบังไลกู
เป็นจังไงครับ
ฮะ
เป็นจังไงครับ
เงื้องเพิ่ม น้อง น้องเขาขอระเบิดเวลา
นี่สิ่งที่
งานนี่มันบ่เกี่ยวกับเจ้าภาพหรอกกูสิห้องอะนะ กู
เจ้าภาพให้ลงโดนเลยเด้นี่
เจ้าภาพไปลงด่วนแล้ว มันเกินเวลาแต่ว่ากูสิห้องแหม่ <laughs> มึงเรียนเลย งานเนี่ย มึงบังไลกูโลด มึงบังไลกูว่ากูเนี่ยมันนักร้องอันดับหนึ่ง ยืนซึมเศร้ากลางฝนที่มันพรำพรมลงใส่หน้าอายปล่อยน้ำตาให้มันไหลบ่อายฟ้า ดิน สูญสิ้นแล้วความฮักนาทีสุดท้ายด้วยคำว่าเลิกกันปานหัวใจของอายถูกคันด้วยน้ำมือเจ้ากับเขา